สวัสดีครับสหายพรานเบ็ดทุกท่านนะครับสันวันปีใหม่นะครับ ก็ให้สุขภาพนะครับแข็งแรง ออกหมายก็ขอให้มัน ทุกครั้งครับที่ออกหมายนะครับ ก็ ฝากขอบคุณด้วยนะครับ ที่ติดตามผลงานมาตลอดทั้งปีนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมารีวิว รอกตัวใหม่ของผมนะครับ อาบูโปรแม็กนะครับอาบูโปรแม็ก3นะครับ ซึ่งออกมานานมากแล้วครับ ผมก็เพิ่งมาเล่น อาบูนี่ก็ สุดยอดครับ หลังการใช้งานมาแล้ว1 เดือนนะครับ นี่ครับ พระเอกของผมนะครับ ราคาก็ จับต้องได้ครับ ไม่แพงครับ ใช้งานได้ลื่นครับ ผมก็ได้เปลี่ยนแขนเป็นแขนคาร์บอนครับ น้ำหนักน่าจะเบาขึ้น อันนี้คือแขนเดิมนะครับ แขนเดิมมันจะมีลูกปืนอยู่แค่2ลูกนะครับ ผมก็ได้เพิ่ม ลูกปืนไปอีก2ลูกนะครับ เป็น4ลูกนะครับ ลื่นแล้วทีนี้ จากเดิมลูกปืนนะครับ มันจะมีอยู่8ลูก ก็เพิ่มไปอีก2ลูกนะครับ เป็นรอบ7นะครับ รอบ7จุสายได้เยอะมากครับ100 กว่าเมตรนะครับ พวก PE 3 PE 2 PE 1นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นสปูลลึกครับ สปูลลึก แล้วหมุนเนียน นิ่มมือแล้วไม่มีสะดุดไม่มีอะไรครับ หลังการใช้งานมาแล้ว1 เดือนนะครับ สุดยอดครับอาบูโปรแม็กครับ ก็ ฝากติดตามผลงานนะครับ ปี 2564 หรือ 2022 ครับ ก็ ไปดูติดตามผลงานครับว่าหมายข้างทางจะมีปลาช่อน ไซส์สวยๆให้เพื่อนๆได้ชมบ้างครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งครับ ก็พูดได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวก็ติดตามผลงานนะ ปีนี้ครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ เราเดี๋ยวเจอกันครับวันหยุด หมายเพชรบุรีครับข้างทางครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ ลาก่อนครับ สุดยอดครับ